UVcare Ultra Germ Zapper เครื่องฆ่าเชื้อโรคในห้องขนาดกลาง UVcare Ultra Germ Zapper เครื่องฆ่าเชื้อโรคในห้องขนาดกลาง มาพร้อมกับหลอด UV สำหรับใช้กำจัดเชื้อโรคจำนวน 1 หลอด ให้พลังงานในการฆ่าเชื้อโรคอย่างรวดเร็ว ด้วยการใช้หลอด UV ขนาด 55 วัตต์ สามารถปรับมุมหลอด UV ได้ถึง 180 องศา เพื่อประสิทธิภาพในการฆ่าเชื้อโรคสูงสุด สามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ไวรัส จุลชีพ และสิ่งที่ทำให้เกิดโรคภูมิแพ้ได้ถึง 99.9% ครอบคลุมพื้นที่ 25 ตารางเมตร สำหรับใครที่สนใจ วันนี้เราจะมาแกะกล่องให้ดูกันครับ อุปกรณ์ทั้งหมดที่มีคือ UVcare Ultra Germ Zapper Remote Control คู่มือภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ใบรับประกันจากบริษัท วิธีใช้ เสียบปลั๊ก เปิดหลอด UV และนำออกมาในลักษณะตั้งฉากหรือยกขึ้นตามต้องการ กดปุ่ม power ที่ Remote Control เพื่อเปิดใช้งานอุปกรณ์ กดปุ่ม power ที่ Remote Control อีกครั้ง เพื่อปิดใช้งานอุปกรณ์